ทำไม เราถึงฝันอย่างนั้น หรือว่าเราจะมีพลังวิเศษจริงๆ ก็ไม่เห็นมีเลย
เป็นเรื่องของชีต้านึกว่าตัวเองเป็นสไปเดอร์แมนแล้วไง ทำไม คิดว่าตัวเองเป็นสไปเดอร์แมนแล้วไงทำไมเนี่ยชีต้า
ไม่ได้เป็นสไปเดอร์แมนแต่เมื่อคืนน่ะหนูฝันว่าหนูอ่ะมีพลังวิเศษ
พลังอะไรพลังสไปเดอร์แมนเหรอ แล้วเธอน่ะ
ไม่ใช่ แต่หนูอ่ะเหมือนเห็นอนาคตได้จริงๆนะ
จริงจริงจริงไหนเล่ามาดิเห็นอนาคตอะไร
ตอนที่หนูฝันน่ะหนูฝันว่าหนูมีดวงตาที่3อยู่ตรงเนี้ย แล้วพอหนูตื่นขึ้นมานะก็มีภาพในหัวภาพก็คือน้องอ่ะวิ่งมาวิ่งมา แล้วก็ล้มตรงต้นกระท้อนตรงนั้นน่ะ
<laughs> จริงอะ ละเมอนะชิต้า นั่นไงน้องวิ่งไปละไม่เห็นล้มเลย
โอ๊ย
เฮ้ย ล้มจริงด้วย
เหมือนในภาพที่หนูเห็นเลย
นั่นดิ ล้มบนต้นกระท้อนเหมือนที่ชิต้าบอกเลยอะ
เอ้ย เรานี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย
พี่ชิว หรือว่า หนูอ่ะ จะมีพลังวิเศษจริงๆ เพราะว่าภาพที่น้องล้มอ่ะมันหนูอ่ะเคยเห็นมาแล้วเลย
โอ้ เหมือนที่ชิต้าบอกเป๊ะเลย แต่พี่ว่า มันบังเอิญมากกว่ามั้ง
นั่นดิ อาจจะบังเอิญก็ได้ อุ๊ย โอ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไรเป็นไรไมเกรนขึ้นหรอ
อุ๊ย พี่ชิวหนูเห็นภาพแล้ว
เฮ้ย เห็นอะไรอีกอะ ไหนไหนว่ามาดิ
หนูเห็นพี่ชิวอะกำลังจะมีเคราะห์
เฮ้ย ขออะไร
หนูไม่รู้อะ แต่หนูเตือนพี่ชิวได้แค่ว่าพี่ชิวอะต้องหลีกเลี่ยงกับการเผชิญหน้ากับแม่ไว้ให้ดี
เฮ้ยทำไมอะ แม่จะทำอะไรพี่อะ
ภาพที่หนูเห็นก็คือพี่ชิวอะจะโดนแม่ดึงหู ดึงจมูก แล้วก็เขกกะโหลกหนูพูดจริงๆนะหนูเห็นจริงๆ
เหรอ หูจริงดิ และเถอะ พี่ว่าที่นางล้มอ่ะเป็นเพราะความบังเอิญมากกว่า ไม่ได้เห็นอนาคตจริงหรอก พี่ไปละ
เฮ้ยหนูเห็นจริงๆนะพี่ชิวหนูเห็นจริงๆ เออได้ แล้วอย่ามาขอให้ช่วยดูอนาคตละกัน
วันนี้เด็กๆกินเมนูไข่ไปแล้วกันไข่ต้มไข่ตุ๋นหรือไข่ยัดไส้ดีเนี่ย
นี่ไงแม่ ทำอะไรกินนะ เฮ้ยเดี๋ยว ต้องลองกันแล้วว่าจะเป็นเหมือนที่ชีต้าพูดจริงหรือเปล่า ต้องลองเข้าไปเผชิญหน้ากับแม่
เมนูนี้ดีกว่าไข่ยัดไส้ไม่ได้ทำนานแล้ว
แม่วันนี้ทำอะไรกินอ่ะ
แม่ว่าแม่จะทำไข่ยัดไส้อ่ะกินไหม
ไข่ไส้เหรอ เอาดิแม่ไม่ได้กินนานละขอหมูเยอะเลยนะแม่
ได้เดี๋ยวแม่จะใส่หมูเยอะๆเลยแล้วชิวอ่ะไปรอได้เลยแล้วไปบอกน้องๆด้วยเดี๋ยวแม่จะเรียก
ได้เลยแม่ ไม่เห็นเหมือนที่ชีต้าบอกเลย ชีต้าเนี่ยเหมือนโนละ
เดี๋ยวชิว
มีอะไรแม่
แม่ลืมถามไปเลย
ถามอะไรแม่
ขยะที่แม่ให้ชิวไปทิ้งอะตั้งแต่เช้าอะไปทิ้งหรือยัง
เออจริงด้วย ลืมไปเลย ยังเลยแม่
เฮ้อ วันเนี้ยแม่บอกไปกี่ครั้งแล้ว
กี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้แม่ แต่ว่าตอนเนี้ย ฟ้ามืดแล้วเนี่ยชิวไม่ได้เอาไปทิ้งเลย แม่ไปเถอะแม่ เดี๋ยวชิวไปทิ้งให้นะแม่
รีบเอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลยนะ
ได้แม่เดี๋ยวชิวไปทิ้งเลย
เดี๋ยวชิวหันมานี่สิ
อะไรกับแม่ อะไรหรอแม่ชี้ทำไมหรอ
แกะสิวอีกแล้วใช่ไหม
อ๋อ ก็มันเหมือนเคี้ยวแม่ก็เลยบีบมันออกนิดหน่อยเองแม่อ๋อ
แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าแกะสิวมันจะเป็นแผลเป็นเนี่ยเป็นทั้งหน้าแล้วเนี่ย
ได้แม่ชิวจะไม่บีบแล้วชิวสัญญา
เนี่ยดูสิ เนี่ยเป็นแผลเป็นไปหมดเดี๋ยวก็ต้องเสียตังค์ไปหาหมออีก
ไม่มีอะไรชิวแล้วนะแม่
เดี๋ยว แม่บอกกี่ครั้งแล้ว ว่าห้ามเอาลูกบาศก์เข้าบ้าน
ก็มันติดมือมาแม่
สอนไม่รู้จักจำไปเลยนะไปจัดการให้เรียบร้อยเลยแล้วอย่าให้แม่เห็นอีกนะว่าบีบสิวแล้วเอาบาสเข้าบ้านอีก
ได้เลยแม่ โห โคตรซวยเลยถ้ารีบเดินออกมาตั้งแต่แรกนะก็ไม่โดนละ โอ้ เหมือนที่จ้าพูดไปเลยอะว่าถ้าเจอแม่จะโดนดึงหู บีบจมูกเคกะโหลก
ภาพที่หนูเห็นก็คือพี่ชิวอะจะโดนแม่ดึงหู ดึงจมูกเขกกะโหลกหนูพูดจริงๆนะหนูเห็นจริงๆ
เหมือนกันเป๊ะเลย หรือว่า ชีต้าจะเห็นอนาคตได้จริงๆหรอ ชีต้าไหนเนี่ย ชีต้าชีต้า ชีต้า ยืนมาตรงนี้เนี่ย
ก็มายืนรอพี่ชิวไงก็หนูเห็นภาพว่าพี่ชิวอะวิ่งมาหาหนูเพื่อที่จะมาขอให้หนูดูอนาคตให้ใช่ไหม
โอ้พระเจ้า นี่ชีต้าเห็นอนาคตได้จริงเหรอเมื่อกี้ พี่ทั้งโดนดึงหู ดึงจมูกแล้วก็เคกะโหลกอะ เหมือนที่ชีต้าพูดเลยเป๊ะเลย
ก็บอกแล้วไม่เชื่อแล้วเดี๋ยวพี่ชิวดูดีนะเดี๋ยวประตูเนี่ยมันจะปิดแล้วแม่ก็จะเดินออกมาแต่พี่ชิวอ่ะก็จะโดนอีกชุดหนึ่ง
เฮ้ย ประตูปิดแล้วจริงด้วย มันก็แสดงว่าแม่กำลังออกมาใช่ไหม
ไหน ไหนบอกว่าจะเอาขยะไปทิ้ง
ชิต้าพี่เชื่อละ
งั้นหนูไปแล้ว
ได้แม่เชื่อไปทิ้งอยู่นั่นแหละ
พี่ชิว เงินที่ยืมไปอ่ะ เมื่อไหร่จะใช้ฮะ
ตอนนี้ไม่ค่อยมีเงินอะเดี๋ยวค่อยให้คนอื่นได้ปะ ทำไมหรอยังไงต่อ
เจ๊ก็เลย ฮุกขวา
ฮึ ทวนกี่ทีกี่ทีก็พูดอย่างเงี้ย งั้นเอานี่ไปกิน
ฮุกซ้าย
อย่า